สบายดีผมเป็นพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพามายามตอนยามหลีอยู่ห่างน่ะน้ำก็บ่ได้แห้งดอกฝนตกค่อยๆ บ่ฮู้สิมี ปูมีปลาหรือบ่เนาะ ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง กระเทินได้ใส่แล้วก็ต้องได้ยามเนาะ เบียดมาทางหลังพี่
ไปนำกันนี่ก็ได้
เออ ไม่เยต้าพี่น้อง
มันตายอยู่บ่
แม่มึง โอ้ยหนักซะบ่คอยแท้
บ่เป็นตาบ่เป็นตา
มิด
ขี้ลีเลยแม่นบ่ อื้อ
โอ้ยบ่มีปูปลาเอ้า พี่น้อง
อิหยัง
เห็ดปวกนี่
เอาแล้ว
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
เอ้า
แล้ว
หมอแคมตอนใส่เลย
เอาแล้วพี่น้องเห็ดปวกพี่น้อง แม่นแม่งเป็นอยู่ที่เห็ดปวก
โอ้เฮ็ดผัวบ้านเลยเนาะ
โอ้บ้านเบิดเลยเมื่อวานนี่บ่ได้พยายามเนาะ
อืม
โอ้เก็บเก็บเก็บพูดพูดพูดไปแถวเทิงเทิงก็มีอยู่
เทิงเพิ่นก็มีบ่ค่ะ
บ่ได้ดิ
แม่
เก็บเก็บให้มือกล่องเนาะเก็บเนาะคอยเก็บบ่ถนัดไปเลย เอา มือกล่องเพิ่นเก็บ คอยสิไปเลาะเบิ่งนี่เนาะ เทิงๆนี่ก็มี ดิ
มีกระตามาหมอเจาะเลย
เออ เธอกระตามาโอ้
โอ้ฝนตกหักมันเลยจะเปื่อยมันบ่
มันเปื่อยบ่ โอ้ก็ว่านี่ก็ท้าหูว่ามีเห็ดปวกโอ้มายามแล้วตอน
ออกก็ต่อต่อเลยเนาะ
<laughs> เออ อืมเพิ่นเก็บ เก็บเห็ดปวกพี่น้องเก็บเห็ดปวก เหมาะเจาะเลย มื้อนี้ก็แกงปลาเนาะพี่น้อง สิเอาไปใส่แกงปลาเลย โอ้ยมันอยากเละเด้นี่
อืมมันน่ะแห้งละ
แต่เจอก็แจ็คพอตเนาะมายามตอนไปเจอแจ็คพอต อืมโดยเห็ดปวกโอ้โหไปสะเบิ่งนี่ ตือแถวนี่เอามีดเจอนี่ หาย ที่มายามตอนก็เอามีดมันก็อันนั้นก็มานำ โอ้หมอเจาะขนาดเพิ่น เอามาให้ยังละมี
พันไหมพันต่อแค่นี้แล้ว
โอ้พี่พี่แข่งเงาพี่ก็มี เงาพี่น้อง
โอ้ยเสียดายดิเนาะมาไหวเบิ่ง
โอ้ยโอ้เน่าไปเลย
มันนั่น มันเปื่อยแล้วพอฝนบ่ตกมาใส่มันก็บ่ปานนี้แหละ
เปื่อยเลย โอ้เสียดายดิ เสียดายดิพี่น้อง อุ้ยหมุนไปเลยค่อยค่อย
นะ
ค่อยเห็ด โอ้ดู เฮ้ยไปหาเบิ่งก่อนนี่ก็นี่นี่ก็มีเนาะลายเติบนี่ ไปรอเบิ่งกันจังเลย โอ้เสียดายดิ มาสาพุ่นเลย พี่ดิอยู่พี่ก็มีพี่น้อง บ่ละดอกสองดอก <laughs> โอ้ยเบิ่งออก ออก ไปเก็บเบิ่งก่อนเนาะ บ่าวที่จะออกไปเก็บก่อน อ่าตัว เนี่ยอยู่หลุมนี่ เอามีดจะที่เสียเบิ่ง ใจหลุดป้าเนี่ย
ไม่พอสิใส่มีดอะ
มันแล้วแล้วบ่
ไปหาเบิ่งไหม
ไปหาเบิ่งเนาะเดี๋ยวขอหลอดกล่องไปก่อน ได้อยู่บ่ อันใดลาไปได้
เดียว
จักดอกได้ฮะ เป็นหน่อยเดียวมันเน่าบ่
เน่าหมดค่ะ
อืมมันเน่าเบิดเลยพี่น้อง ถือพ้นนี่เอากูดอกน้อยๆนี่นะเน่าเบิดนี่ อ่าตัว
เนี่ยจะหาอะไรเองเดียว
โอ้ย ตายแล้วตายแล้วนี่ ลุบแล้วลุบแล้วดีดิโอ้เน่าเบิด เน่าเบิดในกล่องในผืนนี่
กระตาหาเอาอย่าง
ใช้กระตาเฮา เต็มกระตาบ่กันได้อยู่บ่กระตาหนึ่ง
กระตา ได้กระตาหนึ่ง
โอ้ได้กระตาหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้กินดีกระโดดเลยมันมันมัน อีหยังอันนี้ คือว่าเน่าเบิดถีบ
เน่าแล้วเฮ็ดอันนี้จังสิเอง
ไม่ดิ เอ๊ะมันเน่าเนาะ มันเลวเนาะ อืม กุ๊กกู้กู้กุ๊ก
แค่มันเป็นตัวอย่าง
มีบ่แถวไหนกันเลย มันเปื่อยบ่ โอ้ยเจ้าบ่มาหาหวาน มายามต่อนี่ก็ได้เฮ็ดปัว มาพี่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 โอ้ พี่น้อง ยังอยู่สองสามดอกนี่ละ
โหขึ้นลายเนาะ
คนคือในเด็กก่อนมันนี่ นั่นเลย คือง่ายเบิดเลย
มา
ใช่ไม่เท่าพวงเลาะหาอยู่คือบ่เห็นเห็ด
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
เบิดเลยเนาะ มีแต่ว่า ใส่เบิด เด็ด ลาไปได้ก็จักดอกเขาได้ จักดอกโอ้ย พอได้ไปเติมใส่ กับแกงปลาเนาะพี่น้อง
แข่งเสร็จปะ
แกงใส่ปลาบ่
อืม
โอ้ จับอยู่ข่อยสิเลาะลงไปโอ้ยนี่ห้างหมูแดงนี่ถือหัวข่อยนี่ จับไปเนี่ยเลยดิ อืม จะคือบ่เอาดอก
มันเน่าหนาวปะ หรือเน่าเหรอ
นี่โอ้ยอยู่แล้ว นี่อันนี้ก็กินได้เด้อ
อืม เฮ็ดปวกยังเขาเอิ้นเฮ็ดปวกกระดอบ่
ไป พวกเขาดอหรือเขางัด เบิดเลยแหละไปไป เนี่ย มามี มีบ่นี่
เอามาเขาหยิบเป็นอะไรนะ ไปไป
ไปไปเมื่อ บ่ได้ยินแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดเลย เบิดแต่ซ้ำนี่เห็นได้ดอกหนึ่ง
มันเน่าหนาววะหรือว่ามันดี
เน่าเสียวเพจยัง นี่ มันยังพอใส่ได้
อ๋อก็เห็นมอชอเลยนะแนวมาก็เห็น บังเอิญบ่มีใครมายามตอน
ข่อยได้มายามตอนข่อยเลยเจอ
นี่บ่
อืม ข่อยเลยเจอข่อยมายามตอน
อืมเฮ็ด เฮ็ดหยังมันคือดอกหยัง
หึ โบ้ยมันกินบ่ได้เฮ็ดอ่ะนะข่อยเบิ่งแล้ว ข่อยเบิ่ง
จะเบิกเครื่องบ่ได้
โอ้ย ข่อยเบิ่งเดียวนี่แหละ กินบ่ได้เฮ็ดอ่ะนะลายอยู่แถวลุ่มพู้นก็มีพู้นแถวลุ่มพู้นเนาะ เฮ็ดปวกก็มีแถวลุ่ม ได้หอมอยู่ว่านให้กินหอมอยู่
บ้านนี้เจ้าก็มาบ่มาหาบ่ได้ลงไปยาม
เออมาข่อยหักบ่ได้ลงไปยาม ข้อยก็บ่คิดว่ามันสิมีเห็ดปวกเนาะ มื้อแลงสิมาปานคันพายเนาะพี่น้องอยู่นี่ นี่ น้ำไหลออกนี่ มันบ่แม่นออกท่อมันออกหลุมท่อมาอีกนี่ เออ ไป เมื่อเนาะ
เอาแล้วบ่กระแจรถ
กระแจรถข่อยก็ป้าไปพุ่นแหละ
เออ
ข่อยลืมกระแจรถเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เปรี้ยวเปรี้ยวกระแจรถนะพี่น้อง
แล้วพี่น้องคือว่าแนวนี้
เอามาพี่น้อง <laughs> ลืมกระแจรถเนาะโอ้ย
คือมันเป็นคนอย่างนี้
ย่างไปย่างมาเขาว่าเอาระบบกระแจรถขนาดสิคิดออกแต่เฮิงก็บ่คิดด้วย แนวนั้นแหละ ได้เนาะพี่น้อง นี่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวพ่ออ้ออ้อใส่ปลาเนาะปลาถือตอนวันเสาร์นี้เนาะตอนลุ่มเนาะบ่แม่นตอนอันนี้ดอกตอนนี้บ่สู้ถือดอกน้ำบ่แห้งเลยถือว่าบ่ได้กินเนาะตอนลุ่มนี่ไข่แน่ก็พอได้กินอยู่น้ำค่อยน้ำแห้งก็ได้กินเนาะไปเมื่อไปบัดนี้ถากระแจรถแล้วเมื่อเนาะสุดท้ายนี้อยากฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามสองหากินอยู่ถิ่นลาวเด้อเป็นสองของบ่าวอาทิตย์ละกดสั่นกระดิ่งพร้อมได้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวอาทิตย์ลงไปเนาะคลิปนี้ก็ถือว่าจบส่ำนี้เนาะได้บ่หลายเฮ็ดปวกก็พอได้อ้อเนาะพอได้อ้ออยู่ไปกลับกันบัดนี้สวยแหละ